แฟนๆ แห่ลุ้นต่อเมื่อแอฟทักษอรเจอหมอช้างทำนายไว้ว่ามีดวงสิ้นสุดทางเพื่อน เรียกว่าเล่นเอาแฟนๆ อดจะลุ้นตามกันไม่ได้จริงๆ ค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของสาวแอฟทักษอรและทิมพิธาหัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลที่ยังคงความคลุมเครือแต่ก็ยังมีเรื่องให้ลุ้นให้เชียร์กันได้ทุกวันค่ะอย่างล่าสุดสาวแอฟก็ได้ลงภาพไปทานข้าวกับหมอดูชื่อดังอย่างหมอช้างพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่าขอบคุณหมอช้างที่สละคิวทองมาพบกันนะคะอิ่มอร่อยคุยกันสนุกเช่นเคยนี่ถ้าร้านไม่ปิดก็ยังไม่อยากกลับยังคุยกันไม่จบเลยค่ะส่วนทางด้านหมอช้างก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าคุยกันทุกเรื่องสนุกมากๆครับแต่ที่เป็นประเด็นก็ตรงที่ว่ามีแฟนคลับรายหนึ่งค่ะได้เข้ามาส่งคอมเมนต์บอกว่าหมอช้างเคยทายว่าจะสิ้นสุดทางเพื่อนอีอีงานนี้เสียงลุ้นเสียงเชียร์เลยดังกระหึ่มโดยมีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าใช่ค่ะและหมอช้างเคยบอกดวงดาวแห่งแสงสว่างต้องเข้ามา grand opening ปี 2566 นะหมอช้างเคยทำนายไว้รอฟังข่าวดีนะคะแม่แอฟหมอช้างมาบอกว่าสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ